โอ้ยเบิดเวลาก่อนซะแล้ว ต่ำง่ายบ่เนาะ อ่ะเต็มที่ไปรถแน่ได้เต็มที่ไปเลยแน่
แดนเซอร์สาวลำซิ่งจากน้องอีเปีย ตอนนี้
และตอนนี้เริ่มต่ำแล้ว
น้องเบิร์ดกำลังใส่พริกลงไปใส่ผงชูรสลงไป
โอ้ยมันใช่หลายเป็นตาตกใจแล้วบัดนี้เนาะ
พริกใส่ลงไปชูรสใส่ลงไปน้ำตาลใส่ลงไป ปลาแดกใส่ลงไป ปลาทู ปลาทู
จะยกไก่มาพี่ดิ
พูดอ่ะตอนนี้น้องเน็ตกับน้องเกตกำลังโชว์ลีลาตำครกตำสากกันนะครับผม แดนเซอร์สาวลำซิ่งจากน้องอีเปียครับผม เอาฟอนำพูดอ่ะพูด
มีการโยนฉากโยนคอนพร้อม
ได้รับเงินติดเพิ่งละ20 บาท
ค่ะสำคัญมากเงินเอาสัก <laughs> ตำจุกต้องว่างไว้สักก่อนเพราะมีการรับเงินเกิดขึ้น
บ่ได้เด้บ่ได้เด้บ่ได้เด้
และทีมที่สองนี้ก็มาจากบ้านหนองอีเฟีย ขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็
แดนเซอร์สาวลำซิ่ง
ว
แดนเซอร์สาวลำซิ่งครับผมโดยน้องแนทน้องเกตและน้องเบิร์ดครับตอนนี้น้องเบิร์ดกำลังใส่บักเขียเลนลงไป เอามากอกดากคือแต่นี่ก็ได้
เอลดีวะเอลเป็นเอลวะ
น้องแนทจ้ะน้องแนทจ้ะ
โอ้ยต่ำเร็วไงบอลมาติดเพิ่งอยู่ตลอดเถอะนะมึง ไป
พูดอ่ะ พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้ย
เอ้ย
เงินเฮียแล้ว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 
มวนเบิดปะ เงินเฮียเงินเฮียเงินเฮีย
ข้าจะดอก ยัดเงินเสลมโอ้ยปัดผู้เฒ่าโบราณเนี่ยยัดเงินเสลมอยู่
โอ้ยเฮียใส่เฮียใส่ ตากแล้วนะครับตอนนี้ตากแล้ว
ตากแล้วครับ เอาแล้วเมมเสกันแล้วสองคนกับเมมเสกันแล้วเมมโอ้ยหอยใหม่สนอเพชรที่หอนกระดอสู มาเดาใส่ขัดเดาใส่แน่หี
และตอนนี้กำลังตักส้มตำใส่จานเพื่อนำไปให้คณะกรรมการชิม
เสร็จแล้วนะครับ น้องเบิร์ตจะได้โชว์ลีลากับเพื่อนหลังจากน้องเบิร์ตตำอยู่คนเดียวตอนนี้น้องเบิร์ตออกมาโชว์ลีลาแล้วครับผม
ตำแล้วกับว่าข้าวไปให้กรรมการชิมซอสได้แล้วตำส่งไข่เฮียพอดีจ้า
เอามันมวนอยู่ไปเนาะมันมวนอยู่ไปเนาะ
อ๋อ รสชาติและจะมาคงที่
หมู่สองน้องอีเปียตำบลโนนประแดงอำเภอผาขาวฮะเนี่ย
ไป
พูดอ่ะ ตอนนี้กำลังโซลีลาลำซิ่งครับบุญบรรเทามวลน้ำกันเต็มที่ซิ่งสุดๆให้โลกหลุดไปเลยซิ่งสุดๆให้หอยหลุดไปเลยซิ่งสุดๆให้สิ้นหลุดไปเลย
ไปไป และตอนนี้ส้มตำก็ขายเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้ยจางซะเนาะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ปรากฏว่า เส้นหน่อยค่ะเส้นหน่อยค่ะจานมัน เอาทิชชู่ขอทิชชู่หน่อยค่ะทิชชู่หน่อยค่ะจะมันหวดจานไปตะพื้ตะพือเลย
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกตอนจัดจานผักสลัดก็สดใหม่นะคะ
ขอทิชชู่นะจ้า
ค่ะโอ้ยเปลี่ยนจะได้จะว่าห้าถ้วยห้าจานไปจับพื้นจับพื้น
เราเน้นความมวล
ค่ะจัดจานตอนแรกผักสลัดเป็นสดสดค่ะ
จ้า
สวัสดตอนไปคณะกรรมการซิมเฮลเบิร์ดแล้วครับผักสลัดนะ
ม วดแต่ตินอยู่เนาะชู
ค่ะ
อันนี้ทีมซ้อมน้องอิดเปียเจ้าทิชชู่มาแล้วแนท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 ทิชชู่อยู่พี่จ้า
แนบเอ้ย
มานะ
แนบ
มานะ